เรื่องกา๊าซเรื่องง่ายวิธีตรวจสอบถังก๊าซให้ปลอดภัยหลังน้ําท่วมหลังจากที่เราได้ตรวจสอบความปลอดภัยเบื้องต้นกันไปแล้วตอนนี้เราจะมาแนะนําวิธีการเตรียมถังก๊าซหุงต้มให้พร้อมก่อนการใช้งานกันนะครับ 1. นําผ้าชุบน้ําเช็ดทุกซอกมุมให้สะอาดจากนั้นนําผ้าแห้งมาเช็ดซ้ําอีกครั้ง2 ตรวสอบรอยสนิมทั้งบริเวณด้านข้างและก้นถังถ้าพบว่ามีสนิมให้ดูว่าเป็นสนิมขุมที่กัดกินเนื้อเหล็กเกิน50%หรือไม่ถ้าใช่ให้รีบแจ้งร้านค้ากาดหุงต้มเพื่อนำถังใหม่มาเปลี่ยนทันที3ถ้าพบว่าตัวถังยุบเอียงเป็นรอยกระแทกให้เปลี่ยนเป็นถังใหม่เช่นกัน 4. ถ้าพบสิ่งผิดปกติอื่นๆให้โทรสอบถามที่ร้านค้ากาดหุงต้มหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อความแน่ใจและนี่คือ สี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวอย่าลืมเอาไปใช้นะครับด้วยความห่วงใยจากก๊าซหุงต้มปะตะทคุณภาพเต็มทุกถงังพลังที่เป็นหนึ่ง